ฐานะนี่สำคัญบ่ ฐานะเพิ่นนี่แม่น
ฐานะ เรื่องฐานะ
ว่าน้องละเลือกแต่คนแบบว่า ร่ำรวยบ่จั่งซั้นจั่งซี้ สบายดีสบายดีสาวบุญเปียงสาวลาวสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของ สาวบุญเปียงสาวลาวเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวบุญเปียงในมื้อนี้กับพา เอฟ ซี มาหาน้องเอมมี่อีกแล้วทุกคนเอ้ย <laughs> มื้อนี้สาวบุญเปียงกะอ่าบ่ค่อยสบายปานใดเนาะทุกคนก็สิเป็นไอแน่ <coughs> อ่าเป็นหวัดเป็นไอหั้นแหละทุกคนเวลาเว้า หรือว่าสัมภาษณ์ก็อาจจะมีเสียงรบกวนไอคอกๆแคกๆรบกวนแหน่เด้อมื้อนี้เนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะทุกคนอ่ะบ่บ่ได้อยากเป็นแต่ว่ามันเป็นแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็คือ อ่าอาจจะบ่ได้ไปหลายหม้องหลายบ่อนเพราะว่า อ่าฟักอ่าพักผ่อนร่างกายแหน่จักหน่อยเนาะทุกคน พักผ่อน ช่วงเช้าเนาะบางทีก็คือช่วงแลงหรือว่าช่วงบ่ายก็ค่อยออกมาถ่ายคลิปเนาะทุกคนปกติทางสาวเปียงก็สิไปเบิดมื้อเนาะไปเลาะ <laughs> ไปเลาะถ่ายคลิปเบิดมื้อเนาะอ่าเลยว่าช่วงนี้ก็คือพักผ่อนก่อน อ่าครึ่งมื้อไปครึ่งมื้อประมาณนี้เนาะทุกคน <coughs> ก็โอเคมื้อนี้เนาะทางสาวเปียงเองก็มาในตางหน้าของ เอฟ ซี เนาะทุกคนเนาะ มาในตางหน้าของหนุ่มๆหลายท่านหนุ่มๆหลายคนเนาะ จากทางใกล้และทางไกลเนาะทุกคนที่ว่าให้ทางสาวเปียงเป็นสื่อหรือว่าเป็นสะพานให้ใน ในการโอ้ลมหรือว่าในการสอบถามน้องเอมมี่เนาะคือทางเพิ่นก็บ่มีโอกาสได้ถามหรือว่าถามมาแล้วทางน้องเพิ่นก็บ่ตอบเนาะทุกคนก็คือทางเฮาก็มีโอกาสได้มาหาน้องเพิ่นแล้วก็สิเป็นสื่อ อ่าเป็นตัวแทนให้เลยเนาะทุกคนในการโอ้ลมหรือว่าในการอ่าถามว่าซั่นซะก็คือ เอฟ ซี เพิ่นก็ฝากมาถามว่า อ่าคนที่ว่าน้องเอมมี่ <coughs> จะเอามาเป็นคู่ชีวิตนี่ต้องร่ำรวยบ่เนาะน้องเอมมี่นี่เลือก คู่ชีวิตแบบ <coughs> เลือกอ่าคู่ชีวิตที่มีฐานะ ร่ำรวย <laughs> ก็มีแต่ว่าไปฟังคำตอบจากปากของน้องเอมมี่เนาะในช่วงนี้ทางน้องเพิ่นก็บ่ได้ตอบแชทแน่อ่าหนุ่มๆหลายท่านเนาะหรือว่าอ้ายฮักอยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็ ฝากมาถามมาแหละว่าทางน้องเพิ่นเป็นหยังคือบ่รับสายคือบ่ตอบแชทช่วงนี้เนาะ ก็มีแต่ว่าไปฟังคำตอบจากปากของน้องเอมมี่คือกันเนาะทุกคนเพราะว่า <coughs> ทางสาวเปียกเองก็ตอบแทนบ่ได้เนาะคนที่สิมาเป็นคู่ชีวิตนี่ต้องร่ำต้องรวยบ่หรือว่าต้องมี ฐานะ หานะทุกคนอันนี้ก็ คือกันเนาะ <coughs> ตอบแทนบ่ได้ <laughs> มีแต่ว่าเป็นตัวแทนถามให้และได้อยู่ ถ้าว่าจะตอบแทนก็คือตอบแทนบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเปียงเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังมกกำลังใจให้สาวเปียงเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดทางสาวเปียงเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนอ่าขอบมกขอบใจ เอฟ ซี อีกเทื่อนึงเนาะที่ว่า <coughs> ให้กำลังใจสาวเปียงตลอดมาตั้งแต่เริ่มเฮ็ดคลิปจนฮอดปัจจุบันเนาะอ่าขอบใจเด้อขอบใจหลายๆที่ว่าบ่ถิ่มบ่ปะสาวเปียงที่ว่าเข้ามาให้กำลังใจสาวเปียงตลอดมาเนาะโดยสบายดีเด้อ
โดย สบายดี
สบายดียามค่ำๆ
โดย
<laughs> มามื้อนี้งามขึ้นอีกเลยทุกคน <laughs> เปลี่ยนแปลงบ่เดี๋ยวนี้นะ <laughs> น้องหล่าโอ้ยิ้มหวานขึ้นกว่าเก่าเนาะเดี๋ยวนี้ <laughs> เป็นจังไดมีคนมาหาหลายบ่
ก็มีอยู่
อืมมีเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
โดย
มีทั้งใหม่และก็เก่าเนาะ
โดย
รับมือไหวอยู่บ่
ก็บางเทื่อก็บ่ไหว
<laughs> เริ่มบ่ไหวแล้วแม่นบ่
<laughs> โดย
จากเมื่อก่อนนี่ฮะ <coughs> อ่ายินดีต้อนรับ <laughs> เดี๋ยวนี้น้องหลาเพิ่นสิแล่นปุ๊บแล้วแหละบัดนี้หลายคนเกินเนาะ
โดย
อืมมื้อนี้หาได้ถ่ายออกจากช่องมาเลย
ประมาณสี่ห้าช่องนี่แหละ
อืมก็เพิ่นมาช่วงเช้าบ่
อันเพิ่นมาช่วงช่วงบ่ายบ่าย
อืมน้องหลาอยู่วันเที่ยงตลอด
แม่น เพราะว่าตอนเช้าน่ะออกไปข้างนอก แต่ว่าเพิ่นมาช่วงเที่ยงหรือช่วงบ่าย
อืมก็เลยพ่อเนาะ
โดย
<coughs> โดยอ่ะช่วงนี้รู้สึกว่าแบบอ่าเนื้อหอมเนาะ <laughs> ไปๆก็รู้จักเดี๋ยวนี้อ่าสาวเอมมี่ค่อนข้างว่าดังไปในทิศทางหลายทิศทาง
โดย
ไผๆก็รู้จักเป็นใดๆความรู้สึกที่ว่ามีคนรู้จักหลาย
ก็รู้สึกดีใจที่ว่าแบบ จากเมื่อก่อนที่แบบบ่มีไผได้รู้จักเราก็มาในมื้อนี้ก็มีแต่แบบเราก็มีคนรู้จักหลายคนแหน่ก็รู้สึกว่าดีใจอยู่
อืมผู้บ่าวอหย่างนี้หลายแฮงบ่เดี๋ยวนี้
ก็บ่ <laughs> พอมีอยู่
<laughs> คือว่ามีเมืองนอกอีกบ่มาเพิ่มบ่
ก็มีอยู่
หากะเข้ามาหรือว่าเข้ามาแต่โดน
โดย ก็หาเพิ่นหาก็เข้ามา
ทางช่องส่งให้บ่
แม่น
อืมเป็นอะไรได้คุยกันแล้วติ
ก็ได้คุยกับเพิ่นอยู่
นิสัยใจคอก็โอเคอยู่บ่
โดยเพิ่นก็นิสัยเป็นผู้ใหญ่ ก็โอเคอยู่คุยกับเพิ่น
อืม <coughs>
แต่ว่าเราก็หาก็คุยก็ยังบ่มั่นใจปานใด
อืมยังบ่ทันตกลงปลงใจบ่
โดย
โอ้ยันว่า
ยัง <laughs> ยัง
<laughs> มาทีหลัง <laughs> มาทีหลังดังกว่าก็มีเด้เนาะทุกคน <laughs> ยังบ่ทันเลือกเนาะ
โดย
อ๋อแต่ว่าอยู่ใน อ่าคนคุย
โดย
<coughs> มีบ่พิเศษจากเด็กจักหน่อย
ก็ยังบ่มี
<laughs> บ่แท้บ่
โดย
<laughs> หน่อยหนึ่งก็บ่มี
ก็เราก็แบบ อยากอยากมีอยู่แต่ว่ามาย้านย้านถือของคนอื่นหั้นนะ เราแบบเรายังบ่แน่ใจเดะ
อืม
เราก็แบบเออก็ลองคุยกับเพิ่นเบิ่ง
อืม
ลางเทื่อแบบเทื่อเพิ่นมาตั๋ว ลางเทื่อมีหมอกมีเมียแล้วเราก็บ่รู้นำแหละ เพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลเดะ
อืม ย่านบ่
ก็ย้านคือกันเพราะว่ามันเคยถูกมาแล้วผ่านมา
อือหือ อันนี้ผัดไกลแน่เนาะ
โดย
ระหว่างทาง ทางต่างประเทศกับทางไทยนี่ ตัวหลาย
ก็ ส่วนหลายสิฝั่งไทยหลายกว่า
ๆอืม
เพราะว่าทางต่างประเทศนี่มีส่วนน้อย
โดย หลายคนก็อยากรู้ว่า น้องหลาเพิ่นสิเลือกทางใดเด้มาเป็นคู่ชีวิตเนาะ
โดยเราก็อันนี้ก็ยังบ่รู้ว่า เพราะว่าเราถูกใจคนใดเราก็สิเอาคนนั้นแหละ
อืม
<laughs> แต่ว่าเรายังบ่รู้ว่าเราสิเอาฝั่งใด ทางใด
อืม อ่ะไวๆนี่ยังบ่ทันมีข่าวดีเนาะ
โดย
ต้องรอไปอีกแม่นบ่
โดย
ติดตามไปอีกเนาะทุกคนเลย <coughs> คือว่าแล้วคนเข้ามาหลาย บางคนก็ว่าอย่าเลือกหลายเด้อเพิ่นว่าเดี๋ยวสิขึ้นคานเพิ่นว่าจังซั่นเนาะ
อืม ก็เราก็สิเลือกแหน่แหละ เพราะว่า เราหาคู่ชีวิตเดะ
อืม
บ่แม่นว่ามักปุ๊บปั๊บแล้วสิเอาปุ๊บปั๊บ มันก็เป็นไปบ่ได้ เราก็เลือกแหน่แหละ
อืม
ก็เลือกคนที่เราถูกใจ เว้าง่ายง่ายคนที่เราถูกใจ เออ เว้าม่วน โอ้ลมกันดี เราก็เอาคนนั้น
อืม ขั้นตอนแรกนี่คุยคุยแล้วรู้สึกว่าโอเคเนาะ
โดย
ก็คืออ่ะโอเคเบิ่งแบบ เป็นคนที่ว่าพิเศษขึ้นนิดนึง
โดย
หลังจากนั้นนี่เฮ็ดได้ไดให้เพิ่นมาหาบ่หรือว่าจั่งใด
ก็อันนี้ก็ในใจก็อยากให้เพิ่นมาหาแหละ ถ้าว่า
อืม
เพิ่นอยู่ฝั่งไกลก็อาจสิแบบมันสิยากแหน่
อืม อาจสิมาบ่ได้
โดย
<laughs> ในใจก็อยากเห็นตัวจริงกันเนาะ
แม่น
อืม แต่คือเว้าแล้วนี่ อ่าเป็นไปได้ยาก
แม่น
คาดว่ามานี่ก็เบิดเงินหลายเนาะ
โดย
อะไรนี่คือความจริงตัวนี่เพื่อเพิ่นขี่ยนต์ขี่หยังมานี่เบิดหลายเบิดหลายล้าน
แม่นแล้ว
<coughs>
มันก็เลยแบบ อยากมา ก็อยากเห็นตัวจริงก็แบบเพิ่นอยากมายากแหน่ เพราะว่าเพิ่นอยู่ทางไกลเดะ
วิดีโอคอลหากันอยู่บ่
โดยก็ เวลาเพิ่นโทรมาเพิ่นก็สิเปิดกล้องให้เห็นอยู่
อืม เป็นจั่งใดอายุเท่าใดบอกได้อยู่บ่
ก็อายุหลักห้าขึ้นไปแหละ
<laughs> อายุอิหยังเพิ่นก็บ่ปิดบังบ่
โดยเพิ่นก็บ่ได้ปิดบังเพิ่นก็บอกตรงตรงไปเลย
อืม โสดโสดสนิทหรือว่าเคยมีลูกมีเต้ามาแล้ว
แต่ว่า เพิ่นเคย อั่น มีลูกมีเมียมาแล้ว แต่ว่าเลิกรากันไปแล้ว
อืม ส่วนหลายคนที่เข้ามาลมนี่ มีครอบครัวบ่หรือว่าโสด
โดย ส่วนหลายก็มีแต่คนแบบเคยผ่านการแต่งงานแล้วเพิ่นเลิกรากับ
อืม
เมียเพิ่นไปแบบนี้
อืม ที่แบบว่าโสดแบบ สดๆนี่บ่มีเนาะ <laughs>
บ่มีเลย <laughs> คือสิหายากแหละโสดโสดๆนี่
อืม แต่ก็โอเคอยู่ติ
ก็โอเคอยู่
ทางเจ้าบ่ได้ติเนาะ
ก็เราก็บ่ได้ติใดแบบ
ที่ว่าเพิ่นมีแป้วมีแมง
ขอเพียงแต่ว่าเพิ่นแบบเพิ่นรักเราเว้าง่ายง่ายแบบรักเราใส่ใจดูแลเรา เราก็โอเคแหละ
อืม
เราบ่จำเป็นต้องว่าเลือกคนหล่อหล่อแบบที่ว่า เราก็บ่ได้เลือกแบบคนใดถูกใจ ดูสามารถแบบเบิ่งแยงเราได้บ่แบบดูแลเรา take care เราก็พอแล้ว
อืมฐานะนี่สำคัญบ่ ฐานะเพิ่นนี่
ฐานะบ่
แม่น
เรื่องฐานะก็บ่สำคัญปานใด
อืม แต่ถ้าว่าเป็นไปได้นี่ก็อยากให้เพิ่นอ่าดูแลเราได้เนาะ
แม่น
อืมถ้าว่าสิมาเริ่มสร้างใหม่ก็ <laughs>
<laughs>
อายุก็เริ่มหลายแล้วเนาะ
แม่น คันว่าเราคบคนมีอายุหลายเราสิมาสร้างใหม่ก็
<coughs>
โอ้ มัน มันก็นานอยู่นะ
อืม คือว่าแล้วเราเลือกคู่ชีวิตนี่เราก็เอาตามแบบความจริงเนาะอ่าความจริงหรือว่า
โดย
แบบว่ามันกะที่จะเป็นไปได้เนาะ
แม่น
อ่าหลายคนก็คิดว่าน้องละเลือกแต่คนแบบว่า ร่ำรวยบ่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
โดย
คือข้อยนี่อ่าฐานะปานกลางหรือว่า บ่ร่ำบ่รวยนี่คือสิบ่มีสิทธิ์คุยกับเพิ่น
โอ้ย คนเรามันก็ มันก็แล้วแต่บุญวาสนาเราเนาะ
อืม
บ่มีดอกไผไผก็ ต้องการคนแบบร่ำรวยหั้นแหละ มันก็ขึ้นอยู่กับคน
อืม
คันว่าเรามักคนรวยก็บุญวาสนาเราบ่ เราบ่รวยเนาะ
บ่ฮอด
วาสนาเราได้คนทุกข์เราก็ได้คนทุกข์ มันก็
<laughs>
<laughs> บ่แม่นว่าสิเลือก โอ้ย สิหาเลือกแต่คนรวยรวยมันก็คือสิบ่ได้ผัวนำเขาดอกเนาะ แม่น
มันก็
แม่น มันก็ ขึ้นแล้วกับบุญวาสนาไผมันเนาะเรื่องนี้นะ
อืม
ถึงเราสิมักคนรวยก็วาสนาเราบ่ไปทางนี้ก็บ่ได้คือเก่าเนาะ
อืมคือนี่หาแล้วแต่สายนิ่งสายแนนเนาะ
แม่น เรื่องแบบนี้มันก็แล้วแต่สายแนนบุญวาสนาเราเอง
อืม อ่าร่ำรวยนี่ก็ต้องคู่กับ ความดีเนาะจึงอยู่ได้
โดย โดย
<coughs> โอ้ยเป็นอ้ายนี่เด้อทุกคน แต่ถามว่ารวยแล้วเนาะทั้งเพิ่นก็บ่ให้เกียรติอิหยังเฮาก็อาจจะอยู่บ่ได้
เราก็บ่เอาคือกันเดะโดย แบบรวยแบบว่ารวยแบบอวดโอ้หลายก็บ่มัก แบบบ่ให้เกียรติเรา เราก็บ่มักคือกันเดะ ถึงเราสิเอาไปมันก็แบบ
อืม
มันเข้ากันบ่ได้มันก็บ่ มันต้องแบบเออ
อืม
เข้าใจกันให้เกียรติเราซึ่งกันและกันมันจึงรอด
อืมบางคนก็ตอนแรกๆก็เจ้าก็อาจจะดีนำอยู่เนาะ
โดย
<coughs> แต่โดนไปก็คือจืดจางนั่นแหละ
แม่น
<laughs> ฐานะนี่ค่ะถามว่ามันอยากได้คนร่ำรวยบ่หลายคนนี่ก็อยากได้เนาะแต่ว่า
แม่น เรื่องนี้มันก็อยากได้หมดคุคน บ่ บ่แม่นสิว่ามีแต่ผู้หญิงดอกอยากได้ ผู้ชายก็อยากได้คือกันแม่นบ่
อืม
สมัยนี้นะ ไผก็อยากได้คุคน บ่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็อยากได้หมดคุคนนั่นแหละความมั่งความมี
อืม
แต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเราว่าเราสิได้บ่
อืม
ว่าเราสิไปฝ่ายทางมั่งมีบ่หรือว่าไปทางทุกข์เนาะ
<laughs>
มันก็แล้วแต่บุญวาสนาเราเรื่องนี้
อืม
ถามว่ามักมันก็มักทุกคนหั้นแหละ แต่ว่าบ่มีไผอยากเว้าออกดอก แต่ข้อยนี่เว้าออกความจริงเลยว่ามัก
แม่น
มักหมดทุกคน
อืม
มันเพราะว่าถึงเรามักเราก็วาสนาเราบ่ไปทางนี้มันก็บ่ได้คือเก่า
อืม
มันขึ้นอยู่กับวาสนาได้เรื่องนี้ <laughs>
<laughs> ใกล้แล้วน้องหลาเพิ่นเกือบแล้ว <laughs> เกือบเป็นอันหมอดูแล้ว <laughs> อ่าอยู่ในแบบสไตล์แบบอยู่ในศีลในธรรมเนาะทุกคน
โดย
<coughs> เพิ่นจะไปทางนี้อันนี้คือความจริงเนาะ
แม่น
หลายคนบ่กล้าเว้าแต่ว่าทางน้องเพิ่นก็คือเว้าตรงๆไปเลย
แม่น เว้าตรงตรงไปเลยแบบ ความลับบ่ได้มีในโลกคือเขาว่า <laughs> แม่น
อืมแล้วบัดนี้หาก คนที่แบบว่าอ่าฐานะบ่ถึงขนาดว่าร่ำรวยก็สิมีสิทธิ์คุยอยู่บ่คะ
ก็มีสิทธิ์คุย เราก็บ่แม่นว่าสิหาเลือกแต่ร่ำรวยดอกแบบ
อืม
ขอเพียงแต่เรามักเราก็เอาได้ แม่นเราก็บ่แม่นว่าโอ้ยผู้นี้ก็บ่มั่งบ่มีสิบ่เอา
อืม
<laughs> มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ คันว่าเราสิหาเลือกแบบนั้นเราก็ โอ้ยคือสิบ่ได้ดอกเนาะ
ก็สิบ่นะ
<laughs> สิไปหาเอาอยู่ไสสิหาเอาคนมั่งคนมีร่ำรวยเนาะมันหายากเดะ
อืม
พอกินพอมีเราก็คุยได้ เพราะว่าคันว่าเรามักเราคุยได้ นอกจากเราบ่มักเราก็บ่คุย
อืม ฮะคันคนใดที่เจ้าบ่คุยนี่หมายความว่าบ่ฮักบ่
แม่น
ว้าว
เราก็บ่อยาก <laughs> คนที่เรามักเราก็บ่อยากให้บ่อยากคุยให้เพิ่นเสียเวลาเดะ ก็
อืม
เราก็บ่คุยให้เพิ่น หรือว่าคุยเป็นคนรู้จักกันก็ได้แบบนี้นะ
โอ้ อ่าแสดงว่าเดี๋ยวเอื้อยสิให้ทางน้องนี้อ่ะตอบเพิ่นเลยเนาะสำหรับคนใดที่ว่าทักแชทมาถามทางสาวเปียงหลายคนถามให้แน่น้องเอมมี่เพิ่นเป็นหยังอ่าทักไปก็บ่ตอบโทรไปก็บ่รับหั้นนะอันนี้แม่นความหมายเดียวกันบ่
โดย บางทีก็ บางทีก็ตอบบ่ทันก็มี บางทีก็บ่แม่น บ่แม่นที่ว่าบ่ฮักแล้วบ่ตอบแล้วบางทีก็ บางทีมันทักหลายๆคนเข้ามาบางทีน้องก็บ่ได้ตอบ บางทีก็อาจสิตอบนำหลังก็มี
แม่นบ่
โดย
อะไรกำลังคิดสรุปเลยนี่ <laughs> กำลังคิดสรุปว่าน้องหลาเพิ่น
หรือว่าบางคนก็ บางคนที่เราบ่มักเราก็ที่บ่อยากตอบเพิ่นก็มี
<laughs> อืม
อันนี้ก็มีมันแบบมันมีสองอย่างเด้
เอาแล้วเดาใจบ่ถูกเลยเนาะ
<laughs> โดย
<coughs> คือว่าคนที่น้องปฏิเสธไปแล้วก็มีแม่นบ่
มี
อืมจักคนแล้วปฏิเสธไป
ก็หลายคนอยู่
บอกตรงๆไปเลยบ่หรือว่าจั่งใด
โดยแบบบอกตรงๆไปเลยแบบบ่ต้องอ้อมค้อมหยัง
วิธีปฏิเสธของน้องหลานี่น้องหลาเฮ็ดจั่งใด
ก็คือว่าเราก็เบิ่งหน้าตาเพิ่นก็เราก็บอกเลยว่า เออ ถึงเราสิบ่ได้เป็นแฟนกันก็ได้เป็นคนคุยกันก็ได้เนาะอ้าย หรือว่าเป็นคนรู้จักเป็นอ้ายน้องกันก็ได้ น้องก็บอกไปแบบนี้
อืม
ถ้าเราบ่บอกไปเพิ่นก็ คือแบบเพิ่นสิหวังอยู่หั้นแหละ เพิ่นก็ว่าเรารักเพิ่นหรือว่าเพิ่นรักเราเนาะ เราก็บอกตรงตรงบ่อยากให้เพิ่นมาเสียเวลานำเราเดะ
อืม
ที่เพิ่นเราบอกเพิ่นไปเพิ่นก็สิได้ไปหาลมกับผู้อื่น หรือว่าเพิ่นอาจสิสมหวังก็มี
อืมเพิ่นบ่แม่นสเปกเราบ่หรือว่า
แม่น บางทีก็เพิ่นบ่แม่นสเปกเราเดะ
จั่งใด อืมหน้าตาบ่ผ่านหรือแบบใดนิสัยบ่ผ่าน
ก็บางทีก็เรื่องหน้าตาก็มีแบบว่าคนนี้มันเราบ่มักจั่งซี้นะ เราก็บ่ลมกับเพิ่น
อืม
คันลมไปก็คือเก่าแหละ ลมไปเราก็มันบ่ถูกสเปกเราเดะ เราก็บ่ได้กันคือเก่าลมไปก็
อืม <laughs> โดยอ่ะคนที่ล้มแล้วอ่ะรู้สึกว่าแบบเพิ่นยังอยู่ในสเปกที่ว่าเราตามหานี่มีจักคนตอนนี้
ก็ประมาณคนสองคนนี่แหละ
อืมคือบ่หลายแท้เนาะบัดนี้
<laughs>
<laughs> ที่จริงนี่คนทักเข้ามาหาเจ้าหลายได้บึ้นๆอยู่
โดยแม่น
<coughs> หูโตอยู่บ่เลยว่ามีคนทักเข้ามาหลาย
ก็ ก็รู้แต่ว่า
อืม
มัน มันแล้วแต่บุญวาสนาเราเด้ว่า
เอ้ย
ว่ามันสิเลือกผู้ใดเนาะ
<laughs> เออ
คือกันกับคนที่เรามักแล้วไปคนที่เราสิเอามาเป็นแฟนก็บางทีมีร้อยคนเข้ามาเนาะ มันก็สิมีอยู่ผู้หนึ่งสองคนที่อยู่ในนั้น
อืม <coughs> คนที่ว่าใช่เนาะ
โดย
เออมันคล้ายๆคือกับอันรจนาเลยเด้ คล้ายๆคือรจนาเลือกเงาะเลยเลยเนาะทุกคน <laughs> โดยนั่นก็คือได้พักผ่อนอยู่บ่ช่วงนี้ กลางคืนนี่
ก็ได้พักผ่อนอยู่
กลางคืนนอนจักโมงกลางคืน
กลางคืนก็เก้าโมงก็นอนแล้ว
อืมฮอดอันกายเก้าโมงแล้วแม่นไผทักเข้ามาก็บ่ได้ตอบบ่ได้หยังเนาะ
บ่แม่นนอนแล้ว
เวลาพักผ่อนตอนน่ะ
แม่น
อืมช่วงอ่ากลางเวียงกลางเว้นอีหยังนี่ก็จับโทรศัพท์มาเล่นอยู่บ่
ก็จับอยู่ แบบบางทีเรากินข้าวแล้วอิหยังเราก็จับมาเล่น
อืมช่วงนี้คือโจะแล้วบ่การหาอยู่หากิน จับกบจับเขียด จับจักจั่น
ก็ไปอยู่ บางมื้อก็ไปอยู่
อืม
บางมื้อก็บ่ไป บางทีไปบัดแบบย้านอิหยังแบบเขาเจ้ามาถ่ายแบบมาสัมภาษณ์แบบย้านบ่ครบหั้นเดะ
อืม
เราก็บ่ค่อยได้ไปดู๋
อืมก็เลยต้องอ่ะหาอยู่เถียงก่อนเนาะช่วงนี้เพราะว่ามันยังใหม่อยู่เนาะ
โดย แม่น
อืม คนอ่ามาสัมภาษณ์นี่เพิ่นส่งอ่าอิหยังก็คนคุยเข้ามาให้หลายบ่แต่ละคน
บางคนก็บ่มี
อืม
ว่าบางคนก็เพิ่นก็มาสัมภาษณ์ซื่อซื่อ
อืม แต่รู้สึกว่าช่วงนี้หลายกว่าปกติเนาะ
โดย
เออทางใดก็มีมาเบิด <laughs> เออ
แม่น
โดยมื้อนี้ได้หยังแหน่กินข้าว
มื้อนี้ได้ขั่วจักจั่น
อืมไผไปหาซะ
อั่นพี่นางเพิ่นไปติด
เจ้าเอง อ๋ออืมเช้าแล้วบ่กินต้มงูช่วงนี้
อั่น งูมันหายาก
<laughs>
<laughs> งูมันหายากช่วงนี้
เออ โดยมันลี่เนาะมันฮ้อน
แม่น
<laughs> โดยอ่าโอเคเนาะทุกคนเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็โอ้ลมกับน้องเพิ่นก็โดนพอสมควรถามไทยเรื่องหัวใจก็ยังคือเก่าเพิ่นว่าเพราะว่ายังใหม่อยู่ให้โอกาสน้องเพิ่นก่อนเนาะ
โดย โดย
ให้เพิ่นได้เลือกแหน่จักเล็กจักน้อย
แม่น
เออถ้าสิเอาเลยก็
เป็น เป็นโสดทันทีก็ให้มีสิทธิ์เลือกแหน่เนาะ
<laughs>
<laughs> จักหน่อยสิบ่มีสิทธิ์เลือก
อืมถ้าว่าได้เลือกไปแล้วเทื่อหนึงนี่เทื่อสองอย่างยากเลยเนาะ
แม่น
<coughs> ดังนั้นก็อ่าลองเปิดใจให้โอกาสน้องเพิ่นเลือกแน่เด้อทุกคนเด้อใจเย็นๆเนาะก็โอเคสังสารเพียงอะไรกับน้องเพิ่นก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีเด้
โดยสบายดี
อ